แป๊บเดียว นี่เด้ ใส่มันอั้นเข้าเลย เข้าไปในเครื่องพุ้นน่ะ
น้ำหัวมาเลาะมึงน่ะ เหยียบมา มันหนึ่งซึมมา
เอา มันคือตันอยู่เข้าไปนี่
นี่แหละมันเข้า
บ่ซึม ซึมแต่นี่เลย หน่อยนึง จะมีว่าปลาค่อ จะปลาเข็ง
เอาใส่ละเกี่ยวอ่ะ หัวมา
ฮะ
หัวมันจะหลุดมาหน่อย
ใส่
กดตรงนี้รัดไว้อะ กดเนี่ยรัดไว้ไกลๆ บ่ เออ
เลิกมาไหน
ว่ามันติดหัวมันน่ะ หัวใหญ่อยู่เด้
กดไว้ว่า โอ้ย หอนวะ
มันสอดไปไกลทั้งหมดเลย
โอ้ ดินก็เหนียวเนาะ
เห็นตัวไหม
โอ้ย
ตกสุดหัวมันแล้ว เด้อ เด้อ เด้อจ้า
เอ้ย
ถ่ายบ่
เอ้ย
เดี๋ยวนี้เอานี่ออกเนี่ย เอานี่ออก
ขึ้นเทิงหมดแล้วนะ
เออ นั่นแหละมันขึ้นเทิงเลย เอาออก
นี่น้ำอะไร เดี๋ยวปลาอย่างหัวอย่างมัน
อันนี้เห็นบ่ ถ่าย ถ่าย
พอแล้ว
ถ่าย
ที่ลุยเลย
เอา เอา ต้มเอา เอา
ได้อยู่
มีแกงเอาอีก เอาปลาใส่ถังเรา เอาปลาไหลไปกินแลง กินก้อนเขาอะ ต้มแม่งอยู่นี่บ่ เอาอยู่ทงบ่
ไหนมั้ง อุ้ย หลุดเหรอ
เขาหู้เลยเว้ย
ดูดตัว
เอาดินเหนียวใส่ เหนียวไม่ได้อยู่หรอก
เดี๋ยวขึ้นไป ไป
เอา เอาหนู